สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูตอไม้รากไม้หลุมพอนะครับผมซึ่งก็อยู่ใน สวนยางนะครับ ตอนนี้ก็ขนาดใหญ่เอามากๆนะครับผม ใหญ่มากๆครับ ถ้าจะประมาณนะครับผมจากตรงนี้นะครับผม ถึงตรงนู้นนะครับผม ถึงตรงนี้นะครับ น่าจะ5 เมตรได้นะครับผม นี่ครับใหญ่เอามากๆครับ ความยาวจากตรงนู้นนะครับ ถึงตรงนี้นะครับผม5 เมตรได้นะครับผมครับ ความ ขนาดใหญ่นะครับผม ปีกนะครับผมก็นี่ครับ ปีกหนึ่งสองสาม สี่ หน้ากว้างตรงนี้นะครับผมถูกหั่นไปแล้วนะครับผมนิดนึงครับ ครับแต่ก็ยังขนาดใหญ่อยู่นะครับผมครับก็ประมาณ5 ถึง 6 เมตรได้นะครับผม ตรงนี้นะผมก็น่าจะทำเป็นชิ้นงานได้นะครับผมแต่ก็ขุดยากมากๆนะครับผม การที่จะเอาขึ้นมาได้ทั้งชิ้นนะครับ ใช้เวลานะครับ ขุดไปเรื่อยไปนะครับ ถึงจะได้นะครับ นี่ครับ นี่ด้านบนนะครับผมด้านบน ก็มีรอยผ่าแล้วนะครับผมก็ ยังไม่ขาดนะครับผมเพราะเลื่อยไม่ใช่ง่ายนะครับผม อลังการนะครับผมเรียกว่า อลังการงานสร้างนะนี่คือผมยืนขึ้นมายืนข้างบนนะครับผม จากพื้นนะครับผมน่าจะประมาณสัก2 เมตรได้นะครับผมความสูง ประมาณนี้นะครับผมเรียกว่าอลังการมากๆนะครับ นี่ครับผมข้างล่างนะครับ ที่อยู่ในสวนยางนะครับผม เป็นไม้เก่าแก่นะครับผมเก่าแก่อายุไม่ต้องถามถึงนะครับ เกิน100อยู่แล้วครับ นี่ก็ขนาด รากตรงนี้นะครับผมก็อลังนะครับผม เรียกว่าใหญ่เอามากๆนะครับผมกระบะทุกไม่ได้นะครับผมต้องใช้รถเครนยกอย่างเดียวนะครับ กระบะนี้ใส่ไม่จุเลยนะผมยาวว่าเพราะว่ายาวเท่ากระบะเลยนะครับผม ขนาดความกว้างตรงนู้นนะก็ประมาณ ล้อรถ10 ล้อได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ ถ้ารถกระบะนี่เล็กไปนะครับ จากที่ถามนะครับผมจากที่ถามกับเจ้าของที่ครับก็น่าจะประมาณ3ชั่วอายุคนได้นะครับผมเขาเกิดมาก็เป็นตออยู่แล้วนะครับผม ครับตอนที่ต้นมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีใครรู้นะครับผมว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม ก็3ชั่วอายุคนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม เรียกว่า เก่าแก่มากนะครับผม ประมาณนี้นะครับ